สวัสดีทุกคน เย้ พี่ฝน
ว่าไงอ่ะ
มีเรื่องอีกแล้ว
มีเรื่องทุกวันอ่ะ
<laughs> คือวันนี้ที่เข้ามาแมปเนี่ยเพราะว่ามีน้องๆบอกว่าให้ทำตัวเนี้ย ตัวนี้ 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 นี่
ทำไรอ่ะยองฮีทำไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ให้ทำยองฮี แต่ให้ทำตัวที่ยืนคู่กับยองฮีอยู่อะ
ต้นไม้เหรอ
ไม่ใช่ต้นไม้
แล้วอะไรอ่ะ
เขาให้ทำตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้คุมอะ ผู้คุม
ผู้คุมอ๋อ เออแล้วจะทำตรงไหนอ่ะ
ก็ทำข้างๆยองฮีนี่แหละพี่เอกก็ผู้คุมนี่เขาใส่ชุดสีอะไรสีแดงหรือสีชมพูอะ
สีแดงแต่ความจริงอะพี่ฝนชอบสีชมพูมากกว่า
แดงเหรอ แดงแบบเนี้ยเหรอ
พี่ฝนชอบสีชมพูมากกว่า
อยู่ไหนอะ เอาแดงนี้ได้ไหม
แดงไหนแดงเนี้ยเหรอ
แดงนี้หรือจะเอาแดงอื่น
แดงนี้ก็สวยนะ
เหรอ อ๋อแดงเนี้ย แดงเนี้ย แดงนี้อ่ะสวยฮะ
ก็สวยดี
อ้าวนี่แดงเดียวกันนี่นะ
มันมีลายลาย
มีลายๆแต่ว่าถ้าจะอีกแดงหนึ่งมันจะเป็นแดงคอนกรีตอ่ะ มันจะเป็นแดงแบบนี้นะ เดี๋ยว
แดงแดงแดงเหรอ
แดงคอนกรีตจะเป็นแดงแบบนี้พี่ฝน อันไหนเดีย
ก็ได้ทั้งนั้นนะ
เฮ้ยน้ำมันแดงนรกเลย <laughs> อันนี้ดินในนรกแล้วไม่เอา
ก็เอาเป็นรองเท้าไปไงรองเท้าเปล่าหรือไง
รองเท้ากับสีดำไม่ใช่หรอ
ใช่รองเท้าสีดำ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลองใช้ขนแกะมาทำดูแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นสร้างเป็นขนแกะหมดเลยแล้วกันนะพี่ฝนนะ
ก็ได้นะ แดงนี้ก็สวย
รองเท้ากับสีดำใช่ไหม
ใช่
เอารองเท้ากว้างไหมอ่ะ เอาแค่นี้พอไหม
ก็พอๆกับยองฮีไม่ใช่หรอ
งั้นก็รองเท้าเท่านี้นะ 2 บล็อก
หนึ่งสองสามบล็อก
3 บล็อกพอ 3 บล็อกพอ แล้วก็สีขาว
สูงขึ้นไป
เฮ้ย สีขาวไม่มี มันต้องเป็นสีแดงเลยถูกป่ะ
ใช่สีแดงเลย
ใช่ไหมต้องเป็นสีแดงกันไปเลยอย่างนี้นะ นี่ ปึ๊บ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 
เอาสูงมากไหมอ่ะ
ก็กุงเกงอ่ะ กุงเกงก็ต้องเท่านี้เปล่า
ก็เดี๋ยวพี่ฝนต่อข้างล่างให้ไง
แล้วพี่เอกจะทำยังไงอ่ะ ก็ขาต้องชิดกันไหมอ่ะ
ขาผู้คุมเหรอส่วนใหญ่เขาจะแบบยืนกลางขาเปล่า
ยืนกลางขาหน่อยนึงด้วยเหรอ
ยืนกลางขาหน่อยนึงแล้วก็แบบ
เอาแค่นี้นะ
เป็นเหมือนท่าคอยเฝ้าอะไรเงี้ย
ถ้าคอยเฝ้าเหรอ จะต่อยังไงอะคราวนี้ <laughs> ถ้าคอยเฝ้า งั้นเดี๋ยวพี่เอกต่ออย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยใส่เข้าไปเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนะเป็นเหมือนกับที่คาดไว้สะพายหลังอะ
ที่คาดเหรอ เออ เขาจะถือปืนด้วยนี่นา แต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ใส่เป็นปืนแล้วกันนะ เราใส่เป็นอย่างอื่นแทน
เราใส่เป็นอมยิ้มได้ไหมอ่ะ
ใส่อมยิ้มเหรอ
อ๋อ
มันจะกุ๋งกิ่งไปไหมอ่ะ
เอามันเรื่องของเรา
ฮะ
มันคอนของพวกเราเออ
นะ มันของพวกเราเหรอ
เออ
เอางั้นเลยนะ
เออ
เอาละ ตอนนี้เดี๋ยวเพจจะทำเป็นกางเกงออกมา แล้วก็
พี่ฝนก็คิดว่าเพื่อนน่าจะชอบอมยิ้มน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนสูงไปแล้วก็ไหนบอกว่าให้ยืนกลางขาปะโถเอ้ย
เอาแล้วจะเอาแค่ไหนแล้วพี่ฝนจะรู้ไหมล่ะ
ก็เนี่ยพี่เอกเว้นเอาไว้ต่อเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกจะต่อเข้าไปอย่างงี้ไงให้เป็นยืนกลางขาอย่างงี้นะ ได้ไหม
พี่เอกก็ต่อเองอะไม่รู้
นี่นี่นี่ขึ้นมาอย่างงี้นี่นี่ขึ้นมาอย่างงี้แบบเหมือนยืนแบบยืนพ้อยเท้าออกไปด้านข้างไง เอางี้แล้วกันนะ นี่แค่นี้พอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ไหมพี่ฝน
นี่มันพ้อยเท้าเหรอ
นี่ไงขาเขาต้องออกไปอย่างนี้ไงยื่นขาออกไปไง
อ๋อ
ได้เปล่าวะ
เหมือนไม่ค่อยสมประกอบอ่ะ
<laughs> มันยึกยักหน่อยไง Minecraft เราทำได้เท่านี้อ่ะ
เหมือนไม่ค่อยสมประกอบเลยอ่ะไม่เอาอ่ะงั้นเอาตรงๆไปเหมือนเดิมนะอ้าขาแค่นั้นนะพอแล้ว
งั้นเหรอ งั้นตรงๆแล้วอ้าขาแล้วเขาจะยืนยังไงอ่ะ
ก็ยืนนี่ไงยืนเหมือนเรานี่แหละ
ตัวเขาจะใหญ่มากเลยนะ
ก็ใหญ่ก็ใหญ่ไปดิ
เอ้า งั้นจะกลายเป็นผู้คุมเราตัวเบอร์เอิบเลยนะ
เออ
งั้นก็ต่อขึ้นมาตรงๆแล้วกัน อ้าว
ต่อเกินป่ะหรือไง
ไม่เกินไม่เกิน
เอาพี่เอกก็ไปต่อข้างบนดิ
พี่ฝนต่อขึ้นมาแล้วกัน โหนี่เขาตัวเบลเลอร์เลยดิเนี่ย
ก็อย่าให้ขามันสูงเกินนี่ขาก็สูงมากแล้วเนี่ย
ขาเขาสูงนั่นแหละนะ เอาละได้กางเกงนะพี่ฝน กางเกงนะ
อ๋อ
เอาแค่นี้นะกางเกง
อ๋อ
กางเกงแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นเข็มขัดแล้วกันเดี๋ยวพี่เอกจะเว้นเอาไว้ใส่เข็มขัด
ไหน เข็มขัดเนี่ยเหรอ
ใช่ตรงนี้เป็นเข็มขัดโอ้ฝนตกอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมนี่เข็มขัดสีดำใช่ไหม
ใช่เข็มขัดสีดำเดี๋ยวพี่เอกหาสีทองหน่อยสีทองสีทอง นี่ใส่ตรงนี้ เข็มขัด ได้ไหมอ่ะ
ได้หัวเข็มขัดสีทอง
เออดีไหมสวยนะ
ได้อยู่
โอ้รำคาญฝนตกแล้ว อ๋อต้องดำอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็ต้องดำทั้งตัวดิเหมือนซานตาคลอสเลยดิ
อ่ะ เออตอนนี้เหมือนซานตาคลอส ถ้าว่าไปมันคุ้นๆอยู่นะเหมือนซานตาคลอสอยู่เนี่ย
เออ ซานต้าเลย
เออตอนนี้เหมือนซานตาคลอสเลยทำไงดี เอาละ
ใช่เลยเนี่ยซานตาคลอสเลย
นี่ปึ๊บปึ๊บเอาแค่นี้นะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหัวเนาะ ใช่ไหมตรงนี้ต้องเป็นหัวใช่ไหมพี่ฝน
เอาต่อไปเถอะเดี๋ยวพี่ฝนต่อข้างล่างยังมึนอยู่เลย
นี่ตรงนี้นะอุ้ยตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย เออเหมือนซานตาคลอส <laughs> เดี๋ยวก่อนนะแล้วก็เอามือมาอย่างนี้นะมือมาอย่างนี้ มือออกงี้นะทุกคน อึ๊บมือออกไปอย่างนี้นี่ ต้องอยู่สภาพไหนอะมืออะ3อันแบบนี้
ซานต้าใช่เลยใช่ซานต้าเลย
แบบนี้นะ พี่เอกว่าซานตาคลอสแล้วแหละ ไม่ใช่ผู้คุมแล้วแหละ <laughs> ตรงนี้
ใช่เดี๋ยวเราพอเรามีหมวกมีอะไรก็ใช่แล้ว
ซานตาคลอสเฉย
อย่าลืมใส่เคราอ่ะ
เอาอย่าลืมใส่เคราด้วยเหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่
นี่แล้วพี่เอกก็ทำแบบนี้หนึ่งสอง
ทำไมแขนเป็นงั้นน่ะ
เอาก็พี่เอกจะให้เท้าแขนเข้ามาอย่างเงี้ย
แขนเบี้ยวเหรอ
ไม่ได้แขนเบี้ยวจะให้เขาเท้าแขนเข้ามา
เท้าเอวเหรอ
ยืนเท้าเอวอ่ะยืนหนบตามระเบียบพักอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อยืนแบบกลางแขนนะ
ได้ไหม ได้บ่ล่ะ
ต้องลองดูก่อน
ลองดูก่อนไม่สวยก็ค่อยเปลี่ยนใหม่
อืม ไม่สวยเลยแหละ
จริงเหรอ ขอดูหน่อยดิขอไปดูหน่อย
ไม่สวยเลยอ่ะไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เอาออกเถอะแล้วก็แบบให้ยืนเหมือนพี่เอกก็ได้
ยืนเหมือนพี่เอกเหรอ
เออยื่นแขนออกมาเหมือนพี่เอกนะ
ยื่นแขนยื่นแขนสีมันแดงหมดเลยมันเลยไม่มีมิติเลยอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรให้ยื่นออกมาแล้วเดี๋ยวมีคาดดำไง
อ๋อมีคาดดำด้วยเหรอ
ใช่
โอเค ยื่นมือออกมานะ
อ่า เป็นคาดข้อแขนนี่ไงพอแล้ว
พอนะ เดี๋ยวพี่เอกต่อข้างล่างด้วย
นี่ไง
นี่นะ เฮ้ยยาวเกิน
เนี่ยได้ไหม แขนใหญ่
พอคาดดำปุ๊บซานตาคลอสชัดๆ
แขนใหญ่ไปข้อหนึ่งไหมอ่ะ
ก็พี่เอกทำ3ไง ใหญ่ไปเหรอ
เออใหญ่ไปข้อหนึ่งข้อล่างไม่ต้องหรอก
เอาข้อล่างไม่ต้องเอาล่างไม่ต้องก็ล่างไม่ต้อง งั้นอันนี้ก็ออกมา ฮึบ ว่าไงอ่ะ
ไปแจกของขวัญ
ใช่เดี๋ยวไปแจกของขวัญ โอเคเกือบเสร็จแล้วพี่ฝน โอ้ เดี๋ยวตรงนี้
เป็นไงอ่ะ
เมา ลายลูกตาอ่ะใส่แขนดำไม่ดี
แขนดำนะ
แล้วเดี๋ยวตรงนี้ตรงกลางไม่ได้เติมใช่ไหมไม่เป็นไร
ทำไมแขนเขาไม่เท่ากันเลยสักข้างเดียว
ก็3ไง3บล็อกคราวนี้พอ3บล็อกก็เลยเป็นงี้ ถ้างั้นก็ต้องเอาตรงนี้ออกพี่ฝน
เออเอาตรงนี้ออกใช่
ตรงนี้ออกไปบล็อกหนึ่งพอแล้ว
มืดแท้ล่ะ
อยู่ดีๆก็มืดเดี๋ยวก่อนนะ
มืดมองอะไรไม่เห็นเลย
โอเคโอเค เอาละคราวนี้ก็เป็นส่วนหน้า ส่วนหน้าตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นหน้ากากมาใช่ป่ะ หน้ากากเป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมที่เขาใส่เป็นฮู้ดนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อนะปั๊บปั๊บปั๊บ อย่างนี้นะ แล้วก็เป็นฮูดมาอย่างนี้ อึ๊บ ใช่ไหม
ต้องมีคอด้วยป่ะ คอเสื้อ งี้ป่ะ ใช่งี้ป่ะ
แล้วก็เป็นสีดำ
ใช่งี้ไหม
สีดำทั้งอันเลยพี่ฝน
ยังไงอ๋อหน้าดำมาเหรอ
ใช่ หน้าเป็นสีดำไง พี่เอกเว้นเฉพาะหน้าไว้ให้ใส่เป็นสีดำ ก็จะเป็นอย่างนี้ ดำดำนี้นะ แล้วก็จะเป็นดำอย่างนี้ฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยเจาะสีขาวทีหลัง โอเค ตรงนี้ก็ใส่นี่ได้ละ เรียบร้อย ฮะ <laughs>
ข้างบนต้องอันนี้เปล่าข้างบนต้องแดงเปล่า
เรียบร้อย ข้างบนเป็นสีขาวไง เขาเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยม
พี่เอกจะทำสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมตรงนี้มันก็ต้องไอ้นี่ดิก็ต้องเป็นแดงดิตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
เนี่ย ข้างในวงมันจะต้องแบบดำ
ดำเหรอ ยังไง
สี่เหลี่ยมยังไงอ่ะ
ก็เป็นสี่เหลี่ยมไง ก็ต้องเป็นอย่างนี้เปล่า ถูกป่ะ
เออ
เออ ได้แล้ว ทำไมดูแปลกๆครับคน <laughs> นี่ก็ฝนตกจังเลย ไหนดูดิ
เฮ้ยมันต้องเอาออกมาฟากนี้ข้างนึงเปล่าข้อนึงเปล่า
อะไรออกข้อหนึ่งข้างหนึ่ง
เนี่ยหมด
เดี๋ยว ใส่ปืนอมยิ้มไว้ก่อน ปืนอมยิ้มเนี่ยเอาสีขาวมา
เหมือนไม่เท่ากัน
นี่ปืนอมยิ้มนะ นี่เขามีปืนอมยิ้มอยู่ ปืนสายอมยิ้ม เอาละ ปืนอมยิ้ม ปืนอมยิ้ม พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
สีชมพู
เอาให้เหมือนอมยิ้มนะ ขอดูหน่อยดิ
ไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยว โธ่ เดี๋ยว มันต้องเป็นอมยิ้ม ต้องเป็นทรงกลม พี่ฝนต้องทำสี่เหลี่ยมมาก่อน นะ แบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แบบนี้แหละ ยิงออกมาเป็นอมยิ้ม ทุกคน แล้วก็ตรงนี้ อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ
ปืนอมยิ้มไง
อ๋อ
นี่ไงยิงโป๊ะออกมา
นี่จินตนาการเหรอ
เคยเห็นเปล่าที่เขายิงออกมาไงที่เขาเดินอ่ะที่มันมีคนทำคลิปแล้วเขาเดินแล้วเขาก็ยิงแล้วอมยิ้มก็ตีออกมาปั๊บแล้วก็มีคนอ้าปากงับไปอ่ะ
อ๋อ เออเอออ๋ออ๋ออ๋ออย่างนั้นเหรอ
นี่จินตนาการสำคัญพอๆกับความไม่รู้ เรียกว่าวันนี้ออกดีกว่า
ไม่รู้
นี่ดีกว่านี่แหละใช่เลย
เออ เออ เออพอได้พอ
เดี๋ยวหัวลืมปิด นี่ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยมาเนี่ย
ได้ปะล่ะ
ได้แล้วผู้คุมสี่เหลี่ยมหนึ่งตัวยืนอยู่คู่กับยองฮีถือปืนด้วยฮะเท่
เออใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้แต่พี่เอกว่ามันคงจะดีกว่านี้นะถ้าเราแบบจะทำตรงนี้ให้มันดูดีกว่านี้นะ นี่ เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มหัวไหล่
แต่ว่าไม่เท่ากัน
เพิ่มหัวไหล่ ได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่เท่ากันอยู่ดี
เอาหัวไหล่มาอีกด้านนึง อ่ะหัวไหล่
ว่าตัว มันไม่เข้ากันตั้งแต่ที่ตัวแล้ว
อ่ะหัวไหล่ อ๋อพี่เอกรู้แล้วหัวฝั่งนี้เขาไม่เท่ากัน ถูกป่าหัวฝั่งเนี้ย
แล้วก็ต้องต่ออันนี้ออกมา
หัวฝั่งนี้เขาไม่เท่ากันพี่ฝน
ต้องต่อฝั่งนี้
เอานี้ออกนะแล้วก็เอาสีขาวออกไป
เออ
ใช่ไหมเอาสีดำใส่ตรงนี้
เออสีดำใส่
ใช่ไหม อันนี้ใส่นี่อันนี้ใส่นู่นเอ้ย
เออ
ถูกป่ะ
ถูกแล้วไง
ไม่ถูก
อันนี้ต้องเป็นสีดำอันบนน่ะเพราะว่าหน้าเขาอ่ะที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะมันต้องอยู่ตรงกลาง
แล้วมันพอที่ไหนอ่ะงั้นตีข้างบนออกไปอ่ะ <laughs> ไม่พอไม่พอไม่พอเดี๋ยวก่อนตรงนี้มันต้องเป็นสีดำถูกเปล่า
เออ
ตรงนี้เป็นสีขาวอ่ะสีขาว
ใช่นี่สีขาวอย่างนี้
สีขาวอยู่นี้อันนี้ไม่เอาอันนี้ต้องเป็นสีดำ
เออ
ใช่ไหมอันนี้ต้องเป็นสีดำ ฮะ
เอออันนี้ก็สีขาวนี่เออ
นี่สีขาวต้องอย่างนี้
เออมันต้องงี้เออ
เอ๊ะถูกป่ะเนี่ย เอาสีแดง
เออถูกแล้ว
สีแดงเพิ่มข้างบนหน่อยนี่ฮูดฮูดฮูด
เออดำต้องเป็นดำด้านนี้
นี่อย่างเงี้ย เอาดำไหนอีกอะ
ดำนี้ต้องดำนี้
แล้วไหนตอนแรกบอกเอาดำขนแกะตอนนี้จะเอาดำคอนกรีต
นี่มันต้องเป็นดำอันนี้
ได้ยังอะ
นี่ไงกำลังทำอยู่
โอ้โหเข็มขัดสั้นมากเลยนะ
นี่นี่นี่ดำนี่เออ
ใช่แล้วนี่เลย
<laughs>
เดี๋ยวขอเพิ่มอะไรหน่อย ติดยศติดยศติดยศ
เพิ่มเลย
ติดดาวติดดาว ติดดาวติดดาวให้ ติดดาวประดับบ่า มีดาวให้ด้วยเห็นเปล่า
นี่ถูกต้อง
มีดาวให้ด้วยเห็นไหม ติดดาวให้ด้วยนายพล
เอออันนี้ได้แล้วอย่างนี้ค่อยชั่ว
อย่างนี้ค่อยยังชั่วนะ
เออ
แล้วข้างหลังต้องมี background ไหม
เอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้มี
ไม่ต้องแล้วแค่นี้แหละ
แค่นี้แล้วกันนะเอาแค่นี้เหรอวันนี้เอาแค่นี้เหรอ
เออ <laughs>
อะไร เอาแค่นี้จริงเหรอ
เอา
เอาแค่นี้ก็แค่นี้ทุกคนเสร็จแล้วนะ นี่ทำเสร็จเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วนี่ผู้คุมเป็นไงสวยงามเลยทุกคนนี่ให้ดูตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนี่ โอเคใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะวันนี้พี่เอกพี่ฝนแล้วก็ท่านผู้คุมจะต้องลาไปก่อนโอ้ฝนตกซะด้วยนี่ผู้คุม
โอ้นี่มีหลายเจ้าแล้วเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไงมีหลายเจ้าแล้วอ่ะโอ้นี่เราสร้างมาเยอะมากเลยเนี่ย
มีหลายเจ้า เราสร้างเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่ฝนบินไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไง
โอเคเจอกันใหม่นะทุกคนบุยบุย